สวัสดีครับ มาพบกับผมอ้วน Fat Bike Shop กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี scooter นะครับแนว adventure นะครับ Honda ADV 160 ปี 2023 นะครับ รถสวยมือเดียวนะครับ มานำเสนออีกแล้วนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดคันนี้นะครับ Honda ADV นะครับ 160 ปี 2023 นะครับ รถปีใหม่ๆเลยนะครับผม มาดูรายละเอียดกันเลยครับ คันนี้รถวิ่งไปนะครับ ไมล์ 17,000 โลนะครับ ไมล์แท้รถมือเดียวซื้อสดเลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดีนะครับ ลองดูรายละเอียดรอบๆนะครับ นี่ครับ น้ำยาเคลือบเงาครับ รถยังสวยๆใสๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ประกับมือเบรกคันเร่งนะครับปลอกแฮนด์ใสๆเลยนะครับ มาพร้อมกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็กุญแจกล่องหลังนะครับ มาดูของแต่งนะครับ คันนี้ก็จะมีการ์ดแฮนด์แต่งนะครับ ชิวหน้าแต่งนะครับ crash bar กันล้มนะครับ คันนี้รถไม่เคยล้มไม่เคยชนนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ ลองดูรายละเอียดได้เลยนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยใสแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ นี้นิดนึงครับรอยขีดข่วนน่าจะเป็นเลอะอะไรมานะครับ แต่ไม่ใช่รอยล้มแน่นอนนะครับ ล้มแปะยังไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็การ์ดไฟหน้านะครับ หล่อๆเลยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยางติดรถนะครับ ปี 2023 นะครับ ดอกยังเต็มๆนะครับ สภาพยังดีใช้ได้อีกหลายพันโลครับ นี่ครับมาพร้อมสปอตไลท์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ ถ้าเวลาอยู่กลางแดดมันน่าจะชาร์จให้อัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะครับ มีหลายโหมดนะครับ โอเค มาดูชุดสีฝั่งนี้บ้างนะครับ นี่ครับ ชุดสีสวยๆนะครับ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่รับประกันว่าตัวจริงมาดูได้เลยนะครับ รถสวยมากนะครับ นะครับ เครื่องเดิมๆใสๆนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยรื้อนะครับ เจ้าของเพิ่ง service นะครับ เช็คระยะไปเมื่อตอน 17,000 โลนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเรียบร้อย เรียกว่าเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ นี่ครับโช้คติดรถมาเดิมๆนะครับ มาพร้อมกับ rack ท้ายแล้วก็กล่องหลังนะครับ พร้อมออก touring ได้เลยนะครับ รายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะมีติด Kevlar กันรอยมาหน่อยนะครับ นะครับ เพื่อความสวยงาม โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เดี๋ยวลองมาดูระบบไฟกันดีกว่าครับ นี่ครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเบรกไฟท้าย ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ โอเค นี่ครับ ตัวระบบ idling stop ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราปิดไฟก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันดีกว่าครับ เครื่องเงียบๆนะครับ เครื่องเงียบเลยนะครับ เพราะว่ารถเจ้าของดูแลอย่างดีเช็คระยะตลอดนะครับ เช็คที่ศูนย์ Honda นะครับ อันนี้ก็เพิ่งเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็คือใครซื้อไปเอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่อง ครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ของไอ้รถรุ่นนี้ก็ค่อนข้างหายากด้วยนะครับ นานๆเนี่ยครับผมจะเพิ่งมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะครับ ใครหาอยู่รีบเลยครับ คันนี้เราเปิดราคาไม่แพงด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจ Honda ADV 160 คันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือสนใจมาดูได้นะครับ ที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับ ถนนพระราม 3นะครับ ติดกับวัดดอกไม้นะครับ หรือใครไม่สะดวกมาดูนะครับ เรามีบริการส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่างจังหวัดส่งได้ทั่วไทยเลยนะครับ 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับ สามารถ ทัก inbox นะครับ มาขอคลิปขอรายละเอียดดูก่อนได้เลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับ เราใจดีอยู่แล้วนะครับ คุยกันง่ายๆ สบายๆนะครับ ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop ด้วยนะครับผมเรามีรถสวยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว Honda ADV 160 ปี 2023 คันนี้นะครับ ใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ บอกเลยครับ แต่งขนาดนี้หล่อขนาดนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ